สนับสนุนโดย
คุณปิติพงศ์ เลาหพงศ์ศิริ ผู้บริหารระดับพาราไดซ์นักธุรกิจผู้ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอย่างเข้มข้น จากเจ้าของกิจการที่ลงทุนทำธุรกิจไปหลายล้านบาท แต่เมื่อเกิดการผิดพลาด อนาคตที่คิดหวังจะร่ำรวย กลับกลายเป็นดอกผลแห่งหนี้สินนำมาซึ่งความทุกข์ยากอยู่หลายปี ในวันที่มืดมนไร้ทางออก คุณปิติพงศ์ก็ได้พบกับแนวคิดใหม่ในการทำธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุน เพียงใช้ใจและความมุ่งมั่นในเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือ Giffarine เขาบอกว่านี่คือธุรกิจที่ทำง่ายที่สุด มีความสุขที่สุด และได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าที่สุดเช่นกัน วันนี้คุณปิติพงศ์ได้หลุดพ้นจากหนี้สิน มีรายได้เดือนละหลายหมื่นบาท เงินโบนัส พร้อมการท่องเที่ยวต่างประเทศอย่างมีความสุขทุกๆปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Gift Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องราวไฮไลท์ชีวิตที่น่าสนใจของแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งท่านผู้ชมก็คงได้ชมกันไปบางส่วนเท่านั้น อย่างไรก็ตามครับ รายการของเรายังคงมีเรื่องราวที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญคนเก่งท่านนี้ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Paradise ในธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine คุณปิติพงศ์ เลาหพงศ์ศิริครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเรียกต้นชื่อเล่นคุณปิติพงศ์เขาชื่อต้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็คุณต้นนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่
ครับ
ที่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจส่วนตัวมาแล้วแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายกับ
ใช่ฮะ
Giffarine ด้วย
ครับ
ผมอยากจะทวนให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสทราบกันอีกสักครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะเพิ่งมาดูเทปนี้ครั้งแรกนะครับ คุณต้นเองเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine ในเหตุผลหลักๆ ตอนนั้นที่เลือก Giffarine เนี่ยเพราะอะไรฮะ
คือจากที่ทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนนะพี่เอกก็
ครับ
มันรู้สึกว่า ยิ่งทำยิ่งเหนื่อยคู่แข่งเยอะมากขึ้นผมก็เลยพยายามได้มองหาว่ามันมีธุรกิจอะไรบ้างไหม
ครับ ครับ
ที่ว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยหยุดแต่ว่ารายได้ไม่ยอมหยุด
ครับ
นะครับแล้วก็ต้นทุนต่ำความเสี่ยงน้อยนะคือเบื่อการลงทุนละ
ครับ ครับ
นะฮะก็มาศึกษาหลายอย่างทั้งจากหนังสือทั้งจากฟังคนที่ประสบความสำเร็จมาก็มามีสะดุดอยู่ข้อหนึ่งที่ว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
เป็นงานที่สามารถทำให้เรามีรายได้ไม่จำกัดแล้วก็หยุดได้
อืม ครับ
หยุดคือไม่ได้ว่าหยุดทำแต่หมายถึงว่าคือผ่อนแรงการทำงานลงแต่รายได้ไม่หยุดรายได้จะเพิ่มมากขึ้นตามเครือข่ายที่โตขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะฮะเราก็เลยลองทีนี้เลยมาลองศึกษาแล้วว่ามีธุรกิจเครือข่ายตัวไหนบ้างที่น่าสนใจก็มาเจอที่
ครับ
Giffarine เนี่ยมันเป็นคำตอบที่ว่า
ครับ
ยุติธรรมที่สุดแล้วก็เราสามารถจะผ่อนแรงลงได้โดยที่รายได้เราไม่หยุดเลย
ครับ ครับ
นะครับผมค่อนข้างจะยุติธรรมก็เลยเปิดใจศึกษาธุรกิจ Giffarine
การตัดสินใจเลือกตอนนั้นเนี่ยเหตุผลเพราะเรารู้สึก หลงใหลในเสน่ห์ของคำว่าเครือข่าย
ใช่ครับ
แต่เราก็ตามหาเครือข่ายมาหลายยี่ห้อ
ใช่ครับ
แล้วก็ศึกษามาหลายบริษัทในที่สุดก็มาลงตัวกับที่ธุรกิจของ
ครับผม ใช่ฮะ
Giffarine แต่เหตุผลหนึ่งก็คือเราเคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเมื่อได้มีโอกาสเทียบกันระหว่างธุรกิจส่วนตัวที่เคยทำมาตอนนั้นทราบว่าเปิดร้านคอมพิวเตอร์
ครับทำร้านคอมพิวเตอร์
นะครับ ทำร้านคอมพิวเตอร์กับมาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคิดว่าความต่างกันของสองลักษณะนี้เนี่ยมันมีความต่างกันในเรื่องของอะไรบ้างฮะ
ต่างกันมากเลยพี่เอกเพราะว่า ธุรกิจส่วนตัวเนี่ย คือทุกอย่างเนี่ย ผมต้องเป็นคนเป็นหัวใจหลักของงานเลยนะต้องทำเองทุกอย่างแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ต้องดูแลทุกอย่างสั่งของนะครับ ดูแลเรื่องสินค้าดูแลเรื่องสต็อกดูแลทั้งลูกน้องดูแลคือเราทำเท่าไหร่เนี่ยเราก็มีค่าใช้จ่ายที่จะออกไปมากเท่านั้นเนี่ยแล้วก็
ครับ
ศูนย์กลางคือเราถ้าเราไม่ทำปุ๊บเนี่ยรายได้
อืม
drop ทันทีปิดร้านก็ไม่ได้นะครับ
ครับ ครับ
แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือพอมาเปรียบเทียบกันปุ๊บเนี่ย Giffarine เนี่ยบางวันเนี่ย
อืม
ผมไปต่างจังหวัดไปบรรยายบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่งานเราไม่หยุดเครือข่ายยังทำงานอยู่ธุรกิจยังทำงานอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
รายได้เกิดขึ้น
ครับ
นะเปรียบเทียบแล้วต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย
คือเหมือนกับว่าเราสามารถทำงานได้ทุกที่
ใช่ครับผม
ทุกเวลาแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำธุรกิจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่ได้หมายความว่าทำธุรกิจคอมพิวเตอร์ไม่ดีนะครับแต่เผอิญประสบการณ์ของน้องเขาเนี่ยเขาขยายสาขามาหลายสาขามันเลยทำให้ดูแลได้ไม่ทั่วถึง
ถูกต้องเลยฮะ ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ ครับผม
ต้นกำลังจะบอกว่า เมื่อไหร่ที่เปิดร้านกับปิดร้านอันนั้นก็คือเวลาปกติแต่ถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยขับรถก็ทำได้
ใช่ครับ ใช่แล้ว
นะอยู่บ้านคุยโทรศัพท์ก็ทำได้ก็เลยมองว่าความสะดวกมันอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับนี้บรรยากาศการทำงานในช่วงแรกๆสุภาพบุรุษผู้ไม่เคยแตะต้องงานเครือข่ายมาก่อนชีวิตผูกพันแต่กับเรื่องของคอมพิวเตอร์
ฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ถึงเวลาจะต้องมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค
ครับ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพความงามเนี่ย
ใช่แล้ว ครับ
ต้องปรับตัวเองยังไงบ้าง
มากเลยครับพี่เอกคือ
ครับ
อย่างแรกๆเลยเนี่ยคือแรงต้านจากคนรอบข้างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเยอะมาก
อืม ครับ
คือเราทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนเนี่ย คือคนจะมองภาพของเราว่าเราคือเจ้าของธุรกิจนะฮะแต่พอเรามาทำเครือข่ายปุ๊บเนี่ยเขาจะมองเราบางคนนี่เป็นลบไปเลยนะฮะก็คือจะมองว่า
ครับ ครับ
มันเหมือนกับเอ๊ะเราโดนหลอกหรือเปล่าหรือว่า
อืม
เรากำลัง โดนชักจูงไปในแนวทางที่ผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็คือเลยต้องทำความเข้าใจกับคนแล้วก็ต้องปรับโหมดชีวิตของตัวเองใหม่เลย
ครับ ครับ
จากที่บางทีเราไม่ได้ขายเองนะเรา
ครับ
ทำธุรกิจคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมบางทีก็นั่งสั่งงานให้ลูกน้องทำ
ครับ
ทีนี้นะผมต้องมาเปิดใจศึกษาทุกอย่างทั้งสินค้านะครับทั้งแผนธุรกิจนะครับทั้งวิธีการทำงาน
อืม ครับ ครับ
นะมันเหมือนกับว่า เราเริ่มนับหนึ่งใหม่กับธุรกิจเครือข่ายเลยเพราะฉะนั้นก็คืออย่างอยากจะฝากบอกเพื่อนๆนักธุรกิจที่อยากจะศึกษาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากนะแค่เราเปิดใจศึกษานะเพราะว่าอย่างผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องอาหารเสริมไม่มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางไม่มีความรู้เรื่องผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างนะ
ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็มาปรับตัวเข้าศึกษานี่โหมดชีวิตจะต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่สามารถทำได้แน่นอนนะ
อืม ครับ มีความกังวลใจไหมตอนแรกๆคำว่าเสียงจากคนรอบข้างเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีกระบวนการในการคิด
ครับ
ที่ดีหรือพลังในเชิงบวกเนี่ย
ครับ ครับ
เสียงเหล่านั้นเนี่ยบางครั้งมัน สะดุดทำให้เราเนี่ยไม่มั่นใจที่จะเดินต่อ
มากเลยครับพี่เอก
ฮะ
มีทำให้ผมเนี่ยกังวลใจมากใช่ครับ
เขว เออ
คือเอ๊ะเรา ตกลงว่าเรามาทางนี้มันถูกหรือเปล่า
มันถูกทางหรือเปล่า
ใช่มันถูกหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะเราจะโดนเขาหลอกอย่างที่เขาบอกไหม
และอะไรทำให้รู้สึกว่า เดินต่อตัดสินใจเดินหน้าต่อทั้งๆที่เสียงคนรอบข้างนี่โอ้โหระงมเลย
ครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับแล้วตัวเราเองเนี่ย
ครับ
มีความมั่นใจ
ครับ
ว่าธุรกิจเนี่ย เราศึกษามาแล้วศึกษาทั้งผู้บริหารศึกษาทั้งบริษัทมาแล้วศึกษาทั้งคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย
ครับ
มันเป็นไปได้จริง
ครับ
นะฮะเราก็เลยมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะลองศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
ครับก็คือไม่สนใจเสียงรอบข้างเลยเอาตัวเราเป็นหลักเพราะว่า
อืม อืม
ผมจำคำหนึ่งที่คุณหมอต้อยท่านพูดไว้ก็คือคนจะมองเรามากกว่าฟังเรา
ครับ ครับ
ผมก็เลยพยายามทำเป็นตัวอย่างว่ามันทำแล้วมันเป็นไปได้จริงนะฮะ
ครับ
ครับ
ในช่วงนั้นการออกทำงานช่วงแรกเราผ่านมาแล้ว
ครับ
บรรยากาศการทำงานช่วงแรกๆเป็นยังไงบ้างฮะ
แรกๆเนี่ยผมไม่คุยธุรกิจเลยนะ
อา
เพราะว่าผมตอนที่เริ่มทำเนี่ยผมยังทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แต่ผมจะไปคุยเรื่องสินค้าว่าผมใช้แล้วเนี่ยมันดีนะอยากให้ลองใช้ของดีๆ
ครับ อืม ครับ ครับ
ใช้แล้วมันเกิดเป็นรายได้กลับคืนมาเปลี่ยนแค่เปลี่ยนที่ซื้อไม่ต้องทำธุรกิจนะ
ครับ ครับ
แค่เปลี่ยนที่ซื้อแล้วได้ใช้ของดีๆมีรายได้กลับคืนแค่นั้นผมคุยแต่สินค้ากับคนนะเพราะฉะนั้นก็เลยแรงต้านก็เริ่มลดลง
ครับ ครับ ช่วงนั้นเนี่ยร้านคอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่
เปิดอยู่ฮะเปิดอยู่
แล้วก็ลองทำกิฟฟารีนควบคู่กันไปด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเหมือนกับกำลังจะพิสูจน์นะ
ใช่แล้ว
ท้าพิสูจน์ก่อนว่ากิจการเดิมของตัวเองกับธุรกิจที่เราทำอยู่
ใช่แล้ว ครับ ครับ
และปรากฏว่าเราเริ่มต้นพูดคุยเรื่องสินค้าตอนนั้นเนี่ยกังวลใจเรื่องคำว่าขายไหมเพราะว่าท่านผู้ชมฮะหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกกังวล
ครับ
ว่างานนี้จะต้องขายของ
ใช่แล้ว
งานนี้จะต้องง้อคน
ครับ
พอเจอสองคำนี้ปั๊บเนี่ยกลัวแล้วก็ตัดสินใจไม่ทำดีกว่าแต่ทำไมต้นเองกลับคิดตรงกันข้ามและคิดว่างานการคุยเรื่องสินค้าไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว
ฮะ ไม่ทำใช่หลายคน โดยพื้นฐานงานส่วนตัวของผมเนี่ยผมต้องขายคอมพิวเตอร์อยู่ละขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ขายเครื่องคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นก็เลยไม่กลัวงานขายไม่กลัวการที่จะไปคุยกับคนเพียงแต่เราคิดว่าเราก็แค่เปลี่ยน
ครับ อืม ครับ อา ครับ ครับ
มาคุยเรื่องสินค้าในชีวิตประจำวัน
อืม
กับคนแทน
เปลี่ยนจากเรื่องคอมพิวเตอร์
ใช่ๆแค่นั้นเองครับพี่เอกก็คือไม่ได้คิดว่ามันน่ากลัวแต่เราก็คิดว่า
อา ครับ
เอ๊ะแต่นิสัยคนไทยเนี่ยเขาไม่ชอบขายนะถ้าเราไปชวนเขาขายเนี่ยเขาไม่เอา
อืม ครับ
ก็เลยเราเนี่ยจะนำเสนอให้เขาซื้อ
ครับ
เพราะว่าทุกบ้านอ่ะสินค้าในชีวิตประจำวันใช้อยู่แล้วอาหารเสริมทานอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาใช้ยี่ห้ออื่นอยู่
ครับ ครับ ครับ
เราก็ไปเคลียร์ให้เขาเข้าใจว่าทำไมถึงอยากให้ลองใช้ Giffarine อย่างเงี้ยครับ
ครับ เราเองเราก็ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
กับการทำงานในทางตรงกันข้ามกับมีความเชื่อด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ที่พอเราทำงานมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีเครือข่าย
ครับ
เรามีวิธีการดูแลเครือข่ายยังไงประสบการณ์ส่วนหนึ่งเรามีลูกน้อง
ใช่ครับ
ในร้านคอมพิวเตอร์แต่การดูแลเครือข่ายมันไม่เหมือนดูแลลูกน้องนะ
ครับ ไม่เหมือนเลยฮะไม่เหมือน
เออ เราดูแลเครือข่ายยังไงฮะ
ครับ เครือข่ายเนี่ย ผมเริ่มอย่างที่ผมบอกผมเริ่มจากผู้บริโภคนะครับพอเริ่มจากผู้บริโภคปุ๊บเนี่ยเครือข่ายมันเริ่มโตขึ้นเอ๊ะหลายๆคนเขามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะมีรายได้เราก็เลยไปคุยเรื่องรายได้ที่สามารถสร้างได้ในธุรกิจ
ครับ อืม
Giffarine กับเขา
แปลว่าคนกลุ่มแรกเป็นเครือข่ายผู้บริโภคก่อน
ใช่แล้วครับเริ่มจากผู้บริโภคเลยครับพี่
ล้วนๆเลย
ล้วนๆเลยครับ
และพอเริ่มมีรายได้เราก็ค่อยๆเล่าให้ฟัง
ใช่แล้วครับเล่าให้ฟังแล้วก็พอแต่ละคนที่ซื้อกินซื้อใช้แล้วมีเงินปันผลคืนเนี่ยเราก็เอาเงินปันผลไปให้แล้วก็คุยกับเขาว่าเขาสามารถมีรายได้ที่จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ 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 ครับ
จากการซื้อกินซื้อใช้เองนะฮะ
ครับ
เราก็คุยทีนี้เนี่ย เราก็มาโฟกัสว่าคนไหนที่เริ่มสนใจรายได้
ครับ
นะเพราะว่าทางลำพูนเนี่ยมีนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนที่ชอบทำอาหารรายได้เสริมอยู่เราก็พยายามเอาจุดนี้ไปคุยนะแล้วก็ค่อยๆสร้างคนขึ้นมาสร้างคนขึ้นมา
ครับ ครับ พูดง่ายๆสามารถเปลี่ยนผู้บริโภคให้เป็นนักธุรกิจได้
ใช่ครับผม
ด้วยเทคนิคที่เป็นธรรมชาติคือทำให้คนซื้อกินซื้อใช้ได้เงินปันผลแล้วก็มองเห็นโอกาส
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว ถูกต้องเอาตรงนี้เลย
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายที่ยิ่งใหญ่ของคุณต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามการดูแลเครือข่ายคงไม่ได้เริ่มต้นมีแค่เพียงสิ่งนี้อย่างเดียวแต่เรายังคงต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับเครือข่ายที่เป็นพลังด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันต่อว่าเทคนิคการสร้างพลังให้กับเครือข่ายของคุณต้นนั้นคุณต้นใช้เทคนิคไหนช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ
ครับ หัวใจ
หัวใจ
หัวใจต้องเป็นหัวใจนักสู้
อืม
พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ปฏิเสธการเรียนรู้นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าหัวใจเป็นนักสู้เนี่ยหมายความว่าเขาพร้อมที่จะสู้ทุกอย่างสู้ไม่ถอยเขาไม่มองว่างานนี้ยากเขาไม่มองว่าอันเนี้ยไม่ควรคือเรียนแล้วไม่อยากเรียนอีกนะคือเขาพร้อมที่จะสู้หัวใจเป็นนักสู้เนี่ยประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจอย่างแน่นอน
ครับ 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 อืม